อภาพนี้โคตรแจ่มเลยอ่ะมันมันสีเขียว้มันเดี๋ยวให้เป็นสีเขียวมากกว่าเดิมพี่หนิงว่างอยู่บ้านเอาหมบ้านบนเอานี้ไปแปะที่บ้านนี่บ้านเออสีเัินลอยเว้ยควิ เหมือนนั้นเลยไปมาเลยมาอ่าหญ่หย่ฮักเหมือนฮักอ่ะแยกโดนไมพีดเลข5ะสีหรือเลขอะไรครับเลขน้ำหนักครับเดยวินแล้วที่ท้ายแล้ะคุณให้เห็นผมด้วยสิ